สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายกายลูกอีสานกับพาพี่น้องมาสวนเนาะค่ะ มาสวนคือเก่าค่ะ มาสวนมานาคือเก่าค่ะ คิดว่าสิมาเก็บยอดผัก ตำลึงเนาะค่ะ ผักตำลึง ค่ะกำลังงามๆเลยค่ะ พี่น้อง ตำลึงค่ะ ค่ะ ก่อนสิเก็บผักตำลึงเนาะค่ะ ยายกายกับฝากนี่เด้อค่ะ ฝากช่องคือเก่าค่ะ ช่องยายกายลูกอีสานเนาะค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดระฆัง ค่ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะบ่เว้าหลายยายห้างค่ะ ไปเลยค่ะ เบิ้งเก็บผักตำลึงค่ะ มา เก็บผักงามๆค่ะ ค่ะ ตำลึงงามค่ะ พี่น้อง มาคือเก่าค่ะมื้อนี้ก็มาคือเก่ามาคือเก่าค่ะ มาคือเก่า เสียงเก่าเสียงเดิมค่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว พี่น้องจ้า เก็บผักตำลึงนะคะ งามงามจ้ะ เก็บกันเด้อ เก็บกันจ้า มาเก็บด้วยกันเด้อพี่น้องจ้า ชีวิตยายกายกะ อยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะอยู่จังสี่ล่ะอยู่แบบนี้ล่ะค่ะ หาอยู่หากินค่ะ ตามทงไฮ่ทงนา ให้หัวในสวนของ ยายกายเองนี่ล่ะ พี่น้องจ๋า เก็บผักเก็บผักเก็บมีเนาะเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นไอ้คำโบราณ เพิ่นว่าเก็บผักเก็บมี ค่ะ ว่าน้ำเพิ่น เก็บผัก ตำลึง งามงาม อยู่สูงค่ะ เก็บอยู่ข้างล่างก่อนต่ำๆก็แดดคือเก่าค่ะ มีแดดคือเก่า มาเวลาแดดช่วงแดดค่ะ ได้เวลาเก่าก็มาคือเก่า ช่วงแดดออก แดดบ่ออกก็บ่มา <laughs> แดดบ่ออกก็บ่มา เอ้ย อย่าตกเด้อ โอ้ย อยู่สูง สูง อยู่สูง งามค่ะ งามหลาย <laughs> อ่อนซ้อน ไว้ไสก่อนน้อ วางไสก่อนน้อ วางนี่ก่อน เก็บไปเรื่อยๆ ตะกร้าก็เอามาอยู่ แต่ว่าบ่ได้ถือตะกร้าลงมานำ <laughs> เอาวางไว้อยู่ตะแกรงรถ หน้ารถ โอ้ย อยู่สูงๆ แหม คืองามแท้ จั่งใดสิเอาถึงวะ เดี๋ยวยายกายสิหาวิธี นี่ ลาวเลย <laughs> ลาว เร็วๆ บ่เร็วบ่ได้ บ่เร็วมดแดงกัดนะ เริ่มกัดแล้ว เกิดมากัดโดยเฉพาะ เกิดมากัดโดยเฉพาะ แสบ กัดแล้วก็แสบ ทั้งเจ็บทั้งแสบ ดูค่ะ ดูค่ะ อุ้ย ยื่นขามดแดงกัด อุ้ย เจ็บอีหลี เก็บนำกันเด้อค่ะ ตำลึงริมรั้ว ตำลึงริมรั้ว งามสุดยอด มดแดง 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 นู่นค่ะ มดแดง นู่นค่ะ เก็บยอดผักตำลึงออกมาแล้วมันไต่เต็มอยู่ อู้ กัดกับกัด <laughs> พงกัด โอ้ย กัดดีอีหลี คือบ่ได้มาทำลายเนาะ มาเก็บผักต่างหากพี่ดอก บ่ได้มาเฮ็ดอีหยังดอก ซังหลาย เว้าจั่งใดก็บ่ฟังความ ดูค่ะ งามค่ะ เก็บนำกัน เก็บนำกันเด้อพี่น้องจ้า ว่างนี่เลย <laughs> เก็บค่ะเก็บ หลายหลาย โอ้ยหลายคัก ตำลึงริมรั้ว มดแดงกะกัดดีดี กินกับ ป่นเนาะค่ะ ใส่หนึ่งปลาก็ได้ค่ะใส่อ่อมก็ได้ค่ะ อ่อมปลาอ่อมไก่ค่ะ ใส่ได้ค่ะ กินกับ ลวกกับป่นเห็ดพี่น้อง งามหลาย อุ้ย ป่นเห็ด ป่นเห็ด <laughs> วางไว้เลย วางไว้นี่ก่อนค่ะ เก็บไปเรื่อยๆ ดูเลย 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 ชมค่ะ ชม ชมสวน ชมผักตำลึง แล้วก็มาเก็บผักตำลึงเนาะค่ะ เบิ่งแล้วก็ว่ามันงาม ชมแล้วก็ว่ามันงามหลาย อดบ่ได้เก็บเลยพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาเก็บกันเด้อ โอ้ย ตำกล้องโทรศัพท์ เกือบหลุดมือ <laughs> โอ้ย ถืออันโทรศัพท์เกือบหลุดมือ งามหลายพี่น้อง วางไว้ <laughs> วางไว้ วางไว้แล้วก็มาเก็บต่อ มันเก็บต่อค่ะ เก็บผัก ตำลึงริมรั้ว งามแฮงพี่น้อง แดดอยู่ค่ะ เมื่อคืนนี่ฝนตก แดดอยู่แต่ว่าก็บ่ฮ้อนดอก เพราะว่ามันมีฝนตกลงมาเนาะค่ะ ถ้าฝนบ่ตกมันก็สิฮ้อนอยู่ งามหลาย เสียงนก เสียงนกอีหยังนี่พี่น้อง อันฮ้องทุกมื้อทุกมื้อนกอันนี้ ฮ้องคือเก่านี่ล่ะ เสียงเก่า ทำนองเก่าเลย โอ้ย หลายพี่น้อง หลายหลายหลาย มีแต่งามงาม ฝนตกใส่แล้วมันก็เหลี่ยมหยาบหยาบอยู่ ยอดผักตำนิล ยอดผักตำนิล บ้านยายกายเอิ้นผักตำนิล ตำนิล ตำลึง โอ้ โอ้ กำบักใหญ่ เก็บวางไว้ทางนั้นอีกก็กำบักใหญ่ ดูค่ะ เต็มกำแล้ว ดูค่ะ เอามานี่มีแต่มดแดง สิใส่จั่งใดนี่ สิเก็บ สิถือจั่งใดนี่ ถือไปใส่ตะกร้าหม่องเก่าเลย ดูค่ะ งามหลาย ตะกร้าเอาใส่ตะแกรงหน้ารถไว้พี่น้อง โอ้ย มดแดง โอ้ย สิเอาได้บ่นี่ อุ้ย อุ้ย ดูค่ะ เอาไปใส่เลยค่ะ เอาไปใส่ มดแดงกัด โอ้ย มดแดงกัด <laughs> สิเอามาใส่หน้ารถ นี่ โอ้ย ขา มดแดงก่อน ค่ะ ได้หลายแล้วค่ะ เอามาวางใส่ตะกร้าหน้ารถเลยค่ะ มดแดงก็ยังมาอยู่เนาะ พี่น้องจ๋า ได้หลายค่ะ ได้หลาย งามๆ ค่ะ ค่ะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปนี้ค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่จ้ะพี่น้องจ๋า